สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบกับหลิวบินซิ่งอีสานไลฟ์สไตล์ก็นะครับ วันนี้ครับพามาเบิ่งบรรยากาศกินข้าวแลงนะครับ อยู่กับพี่กับน้องกันนะครับ มีเพลงให้ฟังพร้อมลาบเป็ดครับมื้อนี้ได้ลาบเป็ด โอ้ลาบเป็ดแซ่บครับ
บ่ได้เฮ็ดว่า
นี่นี่อันนี้ขวหนูครับ ป้าบยังน่าแซ่บมื้อนี้ ต้มเป็ดก็มีครับเนี่ย
แซ่บบ่แซ่บบ้างพี่น้องจำเอาเนี่ยที่กินในเบิ่ง
มานะครับกินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ
จำบ่ครับยำไงครับ
ผักกระเดาครับพี่น้อง
เขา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 
ขอพ่อครับ
สิให้กูยินดียังกำลังสิตาย
กินแบบบรรยากาศบ้านๆครับ มีเสียงเพลงให้ฟังพร้อม
สงสาร
ไม่ต้องไป
อีหยังก็สร้าง
ไม่ต้องไปร้านอาหารหรูๆครับอยู่แบบอินดี้เลยบ้านเฮา
ตามระเบียบเส้นเขาจนได้
โอ้บอกพริกหน่วย
ยัง
ผู้ใดซอเรากินแซ่บคัก
สีหน้าบ้านปานกระดง
ก็ปลากระเดา
แต่หากสิตายจากคนไทย
ผม ใจดี
คงมันอยู่ได้อยากอายเขา
อันคุยกับยีว่าคำแย่ครับพี่น้องจำบ่คือคนนี่ล่ะ
น้ำตาตกลงโจกจักบอกมันถึงสิพอพอสิขาคนจึงมึง
เอา กล้องอยู่นี่ สวัสดีครับผม
ต้มเป็ดครับพี่น้อง
จากใจ
ไอ้สอครับ
อยากให้คักคัก
สอคนเหมือนคนคุยไงก็ครับผม
ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ
มาแล้วพี่น้องเด้อครับ
โอ้
เอาไปเอาไปเอาไป
เมาเพียงเพื่อสิคิดพอก็ได้แต่กอดเสาเทียนแนบไปมองเพียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาว
อ๋อ ลืมบอก ผักกระเดานี่นี่
เมาก็เมาว่าตายเห็นแต่ภาพเก่าความรู้สึกหอดเขา
ผักกระเดาครับ ไม่ได้
โอ้ยมันเจ็บเพราะปานจิตใจจากมันไปกับสายลม
อยู่กันแบบพี่น้องครับ ตามภาษา คนใส่แรงงานนะครับ
คนไปว่าสิเอาคืนบ่ได้
วันนี้พอดีเป็นวันหยุดนะครับผมแซ่บครับ
น้ำตาไหล
พูดแซ่บครับบ่ได้เฮ็ดลาบเป็ดนี่เนาะ
มา
คนขยะให้นะครับเด้อเฮ็ด
ความ
นี่เป็นเป็นวันหยุดเท่ากับพักกันกินกันที่นะครับเนี่ย
ให้กูป้อนบ่
โอ้
โอ้ ขนาดเมียกูยังป้อนมานี่
โอ้ย
เอาบ่ป้อนไอ้
นี่มานำหากันเด้อครับผู้ใดเฮ็ดอันนั้นอันนี้ อ่า ว่านว่าน พักนะพัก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  พักไม่กูเนี่ยพักเราใส่
อยู่กันฉันพี่น้องครับ ผมมีอย่างไรครับ
พ่อพ่อสิขา
อืม
มีทุกข์ก็ร่วมทุกข์ไปน้ำกัน มีสุขก็ สุขไปน้ำกันครับเนี่ย
เราจะ
ยังบ่มีได้กินหยัง
บ่ไป
เนี่ยมันมี กินเกลือเหรอครับ
ใจ
โอ้เผ็ดดีว่ะ
โอ้เผ็ดครับ น้ำตาไหลเลย
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆนะครับผม บางคนก็ถามว่าไอ้สอนนี่เป็นผู้ใดเพิ่นว่า นะครับผมหลิวพินซิ่งเป็นผู้ใด ผู้ขยายใหม่เป็นผู้ใดนะครับผม พี่น้องอาจจะได้เห็นนี่ละการเป็นอยู่ของไอ้ทีมงานของเขากับโยงสิละครับผมพี่น้อง กินข้าวแลงน้ำกันเห็นเห็นนักกินน้ำกันนึกเอานะครับผมกินอยู่นี่แหละครับผม มีเนื้ออยากมีเนื้อกินเออเอามาให้สู้กันกินนะครับพี่น้อง เพราะว่าจะเป็น อันนี้ขัวหนูผัดหนู หรือว่าชิลาบเป็ดหรือต้มเป็ดนะครับผมพี่น้อง หลายชิ้นหลายอย่างครับผม นี่นะครับผมอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับผม นะครับ มีเนื้อกินเนาะก็ไม่มาแบ่งปันกันกินครับอิหยังเกาะ
ไอ้ ไอ้ ว่าจิสด สดน้ำมันร้อนแต่มันก็เย็นเนาะ
กระสดกระสด ไว้อย่าเป่าเด้อ
อย่าเบาด้วย ว่าจะกินร้อนๆนะกินก่อน
โอ้ยปากปิ้นหูดังเลยบาดที่เนี่ยกูว่าแล้ว
นี่เนาะ
ฮ้อนบ่
นี่
ฮ้อนแล้วเย็น
โอ้ ยเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าประจำนะครับ
เออ
ปากปิ้นหูดัง
ของ ผู้ขยายใหม่นะครับ
บุกยังไงครับ
ปึ๊บอ่านี่พูดขยายใหม่ครับผมพี่น้องพูดขยายใหม่นะครับ
รออีกบ่นานครับจะมีช่องทางให้ครับ
เออ นี่พูดขยายใหม่ครับผมทีมงานของไอ้นี่ละพี่น้องกันนะครับผม
ไอ้สอไอ้สอฝากช่องนะฝากช่องนะ ช่อง หรือเป็นสิ่งอีสานไลฟ์สไตล์ฝากกันนะถ้าอยากติดตามให้กำลังใจ
โอเคเลยครับผม ครับผมกันติดตามเนาะครับผมช่องทางที่ติดตามได้นะครับผม
โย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  ปิดมาก่อนเดี๋ยวน้ำน้ำไหลมันดีโตกันเลย เอาว่าไว้กันนี่นะ
กูลืมแล้วบางหันเอาไม่ดู
อ่ะ เอา เอา
เอาฝากช่องฝากช่องนิดหน่อย
<laughs> ครับผมครับผมฝาก
ฝากกดติดตามกดสไครกดกดตะไคร้
ใบมะกรูด
เดี๋ยวกดบักเน่า
ยังใบมะกรูด
กดซับตะไคร้แล้วก็กดเอง
ใบมะกรูด
ก้นคาก็ใบประกวดให้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม มาพี่เดมาต้มเป็ดกันต่อ
ไหว <laughs> จะห้าไปถึงไหนครับผมพี่น้องผมฝากช่องไว้นั้นเด้อครับผมฝากช่องไอหลิวพินสิงนะครับผม
แม่นต้องเรียกเรียกน้อยๆเนี่ยครับ
หน้าตาเราพอดีตัวผมดอกแต่ว่าเรารอกลัว นะฮะฝากช่องเราไว้นะครับ
แต่ตอนนี้กำลังรับงานอยู่นะครับเด้อถ้าผู้ใดจ้างได้
ฝากช่องยูทูบ อีหยังก็ครับ อีหยังก็ครับอาจารย์ช่องอีหยังก็
จ้างได้ครับ
ช่องหรือเป็นสิ่งอีสานไลฟ์สไตล์นะครับ
รับงานวะครับตัวนี้รับงานแฮวะ
หลิวพินซิ่งนะครับผมหลิวพินซิ่ง
รับงานแฮวะ
นั่นแหงมาเรื่อยๆครับ
หลิวพินซิ่งอีสานไลฟ์สไตล์นะครับผมพี่น้อง
เออ
มีการมีงานงานบวชงานแห่ครับผมเพิ่นรับเบิดนะครับไอหลิวพินซิ่ง หน้าตาบดีทำผมดอกแต่แล้วเรารอกลัวเสือ
แต่ที่สำคัญจะได้เห็นบรรยากาศของอ่าผู้เบาไทยบ้าน
ครับผม
ที่ได้เห็นบรรยากาศแบบ ลูกอีสานเฮามาสู่ชีวิตในแรงงาน มาใส่ชีวิตหลังวันหยุดเนี่ยเฮามากินกันจังซี่แบบมีความสุขครับพี่น้อง
แม่นยังบ่ครับ
ให้ติดตามแบบ ผู้ใดที่มาใส่แรงงานในกรุงเทพกรุงไทย อยู่กับพี่กับน้องใส่บรรยากาศแบบกินต้มเป็ดต้มไก่กัน อาทิตย์ละเที่ยครับเที่ยสองเที่ยตามเวลาว่างเฮานะครับ
นู่นไหมกูไปศึกษาไหมด้วย
เดี๋ยวจะได้เห็นบรรยากาศของพวกผม แบบ อ่ะแบบพี่น้องอะแบบแบบพี่สไตล์กันจังซี่นะครับ
ครับผม
ให้กดติดตามกด subscribe กันที่ได้เห็นบอกเล่าแบบคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ
สับเด้เย็นหลกเด้
โลกมาโลกครับ มันบ่พอ
เห็นบ่ครับ ลาบเป็ดครับพี่น้องเป็ดเป็นตัวมาเนี่ย แต่ว่าได้ทุกคนหรอก
ครับผมฝากฝากติดตามไปนะครับเด้อไอหลิวพินซิ่งนะครับผม
อืม
เป็ดอันนี้
ครับผมเดี๋ยวพากันกินข้าวกันพี่น้อง ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม